สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI Podcast คุณเคยแอบคิดไหมครับ ว่าถ้าชาติหน้ามีอยู่จริง เราอยากเกิดมาเป็นใคร อยากมีชีวิตที่สุขสบายขึ้น อยากไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องทุกข์ซ้ำๆแบบที่เคยเจอในชาตินี้ แต่เราลองถามตัวเองหรือยังว่า สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้จะพาเราไปสู่ชีวิตแบบที่หวังไว้หรือเปล่า ผมอยากชวนคุณมานั่งฟังกันเพลินๆ กับ 10 สิ่งสำคัญที่สุด ที่เราควรทำในชาตินี้ เพื่อให้ชาติหน้าถ้ามีอยู่จริง เป็นชาติที่ดีที่สุดของเรา ชีวิต บางครั้งก็เหมือนการเดินทางยาวไกล เราต่างไม่รู้ว่ามีปลายทางอยู่ตรงไหน บางคนเชื่อว่าชีวิตนี้คือครั้งเดียวจบ บางคนเชื่อว่ามีชาติหน้า มีการเวียนว่ายตายเกิด แต่ไม่ว่าจะเชื่อแบบไหน สิ่งที่เหมือนกันคือ วันนี้คือโอกาสเดียวที่เรามีจริง ดังนั้น ถ้าชาติหน้ามีอยู่จริง อะไรบ้างที่เราควรเก็บสะสมในกระเป๋าชีวิตของเรา เพื่อให้การเดินทางครั้งหน้า เบาสบายและสวยงามกว่าเดิม วันนี้ผมอยากเล่า10สิ่งง่าย ๆ ที่ใครก็ทำได้ บางข้ออาจจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แล้ว บางข้ออาจจะเป็นสิ่งที่คุณหลงลืมไป แต่ทุกข้อคือเส้นทางที่คุ้มค่าต่อการลองเดิน 1. การเรียนรู้และพัฒนาตนเองไม่หยุด เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดชีวิต ความรู้คือสมบัติที่ไม่มีใครปล้นไปได้ ชาตินี้ถ้าเราเปิดใจเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะใหม่ๆ ศิลปะ ดนตรี ภาษา หรือแม้แต่บทเรียนจากความผิดพลาด มันจะหล่อหลอมให้เรากลายเป็นวิญญาณที่เติบโต ชาติหน้าใครจะรู้ บางทีสิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้อาจกลายเป็นพรสวรรค์ติดตัวไป ผมชอบประโยคที่ว่า การเรียนรู้ไม่มีวันจบ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ การลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้ชีวิตมีสีสัน อาจจะเป็นการเรียนดนตรี ทำอาหาร ปลูกต้นไม้ หรือแม้กระทั่งภาษาที่คุณเคยอยากพูด มันไม่สำคัญว่าคุณจะเก่งแค่ไหน สำคัญตรงที่คุณยังไม่หยุดที่จะเปิดโลกของตัวเอง หลายคนมักคิดว่าการเรียนจบแค่ตอนเราเรียนจบมหาวิทยาลัย แต่จริงๆ แล้วโลกไม่เคยหยุดหมุน ความรู้ไม่เคยหยุดเดิน ผมอยากให้คุณนึกถึงสตีฟ จ็อบส์ครับ เขาเรียนแค่ปีเดียวในมหาวิทยาลัย แต่สิ่งที่เขาทำหลังจากนั้น คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนรู้เรื่องดีไซน์ เรื่องศิลปะ เรื่องธุรกิจ จนกลายเป็นผู้สร้าง Apple ที่เปลี่ยนโลกทั้งใบ ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะความรู้ ความสามารถ และทักษะใหม่ๆ จะอยู่กับเราไปจนถึงวันสุดท้าย ไม่ว่าชาติหน้าจะมีอยู่หรือไม่ อย่างน้อยในชาตินี้มันก็จะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า เคล็ดลับง่ายๆ คือ พยายามเรียนอะไรใหม่ๆ ทุกปี อาจจะเป็นภาษาใหม่ ทักษะดนตรี หรือแม้กระทั่งการปลูกผักเล็กๆ ที่บ้าน เพราะการเรียนรู้ไม่ใช่แค่สะสมความรู้ แต่คือการฝึกให้สมองและหัวใจของเรายังสดใหม่เสมอ 2. การรักษาสุขภาพกายและใจ ต่อมาเราควรดูแลสุขภาพกายและใจ ผมว่าร่างกายเป็นเหมือนบ้านที่เราอาศัยอยู่ ถ้าเราดูแลมันดี มันก็จะพาเราเดินทางไกลได้ แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลย วันหนึ่งบ้านหลังนี้ก็พังลงเอง สุขภาพคือทรัพย์สินที่แท้จริง ประโยคนี้หลายคนอาจได้ยินบ่อย แต่เรามักจะเข้าใจมันก็ตอนที่ป่วยแล้ว คุณลองนึกดูสิครับ ถ้าเรามีเงินล้าน แต่ร่างกายอ่อนแอจนเดินออกจากบ้านไม่ได้ เงินก้อนนั้นยังมีค่าเท่าเดิมไหม ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่คุณควรทำในชาตินี้คือ การลงทุนในสุขภาพ กินอาหารที่ดีต่อร่างกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนให้เพียงพอ ตรวจสุขภาพประจำปี มันอาจฟังดูธรรมดา แต่สิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานของการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพ และเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำแทนเราได้ อย่าลืมครับ สุขภาพคือสิ่งเดียวที่คุณไม่สามารถซื้อคืนได้ ต่อให้ชาติหน้าเกิดมารวยแค่ไหน ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพในชาตินี้ มันก็สายไปแล้ว และอย่าลืมดูแลใจของตัวเองด้วยครับ ใจที่ได้พักบ้าง ใจที่ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ เพราะสุขภาพกายที่ดี แต่ใจเศร้าตลอดเวลา มันก็คงไม่เรียกว่ามีความสุขจริงๆ 3. การปลูกฝังความเมตตา ช่วยเหลือ และทำความดีต่อผู้อื่น ผมว่าการช่วยเหลือคนอื่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากที่สุด มันไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แค่ยิ้มให้ใครสักคน ช่วยยกของให้เพื่อนบ้าน หรือพูดให้กำลังใจใครที่ท้ออยู่ สิ่งเล็กๆ แบบนี้อาจเปลี่ยนทั้งวันของเขาได้เลย และที่สำคัญมันก็ทำให้ใจเราสว่างขึ้นด้วย เคยไหมครับ ที่คุณเครียดทั้งวัน แต่แค่มีคนยิ้มให้ หรือพูดดีกับคุณ ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปทั้งวันแล้ว ความเมตตาเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมาก แต่มีพลังมหาศาล มันเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในใจของคนอื่น และวันหนึ่ง มันจะเติบโตกลับมาหาเรา ในศาสนาพุทธบอกไว้ว่า เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ถ้าชาติหน้ามีอยู่จริง เมตตาอาจเป็นเสบียงเดียวที่เราพกข้ามภพข้ามชาติไปได้ แต่แม้ชาติหน้าไม่มีอยู่จริง เมตตาก็ยังทำให้ชาตินี้น่าอยู่ขึ้น 4. สร้างความสัมพันธ์ที่มีค่า รักและใช้เวลากับครอบครัว ผมว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามคือครอบครัว พ่อแม่ที่แก่ลงทุกวัน พี่น้องที่โตแยกย้าย ลูกหลานที่กำลังเติบโต เวลามันไหลไปเร็วมากครับ ถ้าคุณมีโอกาส กอดพ่อแม่บ่อยๆ กินข้าวพร้อมกันบ่อยๆ หรือแค่โทรศัพท์ไปบอกว่า คิดถึงนะ สิ่งเล็กๆ แบบนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นความทรงจำอันล้ำค่า มีงานวิจัยหนึ่งที่ฮาร์วาร์ดทำยาวนานกว่า 80 ปี สรุปออกมาชัดเจนว่า ความสัมพันธ์ที่ดีคือปัจจัยที่ทำให้มนุษย์มีความสุขมากที่สุด ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือคนที่เราอยู่ด้วย ดังนั้น อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมโทรหาพ่อแม่ อย่าปล่อยให้เพื่อนที่ดีหายไป เพราะเรายุ่งเกินไป เพราะสุดท้ายแล้ว ตอนที่เราจะจากโลกนี้ไป สิ่งที่เราอยากเห็นที่สุด ไม่ใช่กองเงิน แต่คือหน้าคนที่เรารัก 5. ให้อภัยและปล่อยวาง เราทุกคนเคยเจ็บปวด เคยโดนทำร้าย แต่การเก็บความโกรธไว้เหมือนเราถือถ่านไฟร้อนๆอยู่ในมือ ยิ่งกำแน่นเราก็ยิ่งเจ็บเอง การให้อภัยไม่ได้หมายถึง เรายอมแพ้ แต่มันคือการปล่อยให้ตัวเองได้เป็นอิสระ วางถ่านไฟลงแล้วเดินต่อไปเบาๆ ความโกรธ ความเกลียด ความคับแค้นใจ เหมือนหินหนักที่เราหอบไว้บนหลัง บางทีอาจอีกฝ่ายอาจลืมไปแล้ว แต่เรายังแบกมันอยู่ การให้อภัยไม่ได้แปลว่า เรายอมให้เขาทำผิดซ้ำอีก แต่แปลว่า เราปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากความเจ็บปวดนั้น ดังนั้น ถ้าชาตินี้ยังมีใครที่คุณโกรธอยู่ ลองถามใจตัวเองดูสิครับว่า คุณอยากแบกก้อนหินนี้ไปจนตายจริง ๆ หรือ
6. ใช้ชีวิตให้มีความสุข ทำสิ่งที่รัก และตามหาความฝัน ชีวิตสั้นเกินกว่าจะใช้ไปกับสิ่งที่เราไม่ได้รัก ถ้าคุณยังมีความฝัน อย่าปล่อยให้มันนอนอยู่เฉยๆในหัวใจ ลองลงมือทำ แม้จะเล็กน้อย แม้มันจะไม่สำเร็จยิ่งใหญ่ แต่อย่างน้อยคุณได้ทำ แล้วคุณจะยิ้มได้ว่า คุณไม่ได้ปล่อยให้ฝันนั้นหายไปเฉยๆ คุณเคยเจอคนที่ตื่นไปทำงานทุกเช้าอย่างไม่มีความสุขไหมครับ ชีวิตที่ใช้ไปกับสิ่งที่ไม่รัก คือชีวิตที่เราจะเสียดายที่สุดในตอนท้าย ถ้าคุณมีสิ่งที่รัก จงหาทางทำมัน แม้จะเป็นงานเล็กๆ แม้จะเริ่มช้า แต่ขอให้ได้ทำ เพราะความสุขจากการได้ทำสิ่งที่รัก คือเชื้อเพลิงที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย 7. การสร้างคุณค่าต่อโลก ฝากบางสิ่งที่มีคุณค่าไว้ให้โลกนี้ สุดท้ายแล้วชีวิตก็ต้องจากไปครับ แต่สิ่งที่เราฝากไว้ต่างหากที่จะอยู่ต่อ อาจจะเป็นงานศิลปะ หนังสือ เพลง อาจจะเป็นความทรงจำดีๆ ที่เราทิ้งไว้ในหัวใจใครสักคน หรืออาจจะเป็นรอยยิ้มที่เรามอบให้ในวันที่เขาเศร้าที่สุด สิ่งเล็กๆ พวกนี้แหละ ที่ทำให้การมีชีวิตของเรามีความหมาย ไม่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐี ไม่จำเป็นต้องสร้างองค์กรใหญ่ ๆ บางครั้ง แค่คุณช่วยเก็บขยะในสวนสาธารณะ ช่วยสอนเด็กในหมู่บ้าน หรือแม้แต่เลี้ยงสัตว์จรจัด ก็ถือว่าคุณได้ฝากรอยเท้าไว้บนโลกใบนี้แล้ว อย่าลืมครับ โลกจะจำว่าเราทำอะไรให้ ไม่ใช่เอาอะไรไป 8. ออกเดินทาง เปิดโลกทัศน์ สร้างรอยยิ้มและความทรงจำดีๆ ในชีวิตหนึ่ง สิ่งที่มีค่ามากที่สุด ไม่ใช่เงินทอง แต่คือความทรงจำครับ ลองเก็บความทรงจำดีๆ ไว้เยอะๆ หัวเราะกับเพื่อนบ่อยๆ ออกไปทำสิ่งสนุกๆ ที่เรามีความสุข เพราะเมื่อวันหนึ่งเราแก่ลง ความทรงจำเหล่านี้จะเป็นเหมือนภาพถ่ายในหัวใจ ผมเชื่อว่า ทุกการเดินทางทำให้เราได้เจอตัวเองในแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อน การออกไปต่างจังหวัด ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งแค่เดินเล่นในสวนใกล้บ้าน แล้วมองสิ่งรอบตัวให้ต่างจากเดิม มันทำให้เราเห็นว่าโลกกว้างกว่าที่คิด และบางครั้งปัญหาที่เราแบกไว้ มันก็เล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับโลกทั้งใบ ทุกคนมีเวลาเท่ากันวันละ 24 ชั่วโมง แต่ทำไมบางคนสร้างผลงานมหาศาล ขณะที่บางคนรู้สึกว่า วันๆไม่ได้ทำอะไรเลยคำตอบคือ การใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด จัดสมดุลระหว่างงาน ครอบครัว และตัวเอง เพราะเวลาคือทรัพยากรเดียวที่ซื้อคืนไม่ได้ 9. การฝึกสติและปัญญา โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน สมาร์ทโฟน โซเชียลมีเดีย ข่าวสารนับจำนวนไม่ถ้วน แต่สิ่งที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้คือสติ การฝึกนั่งสมาธิ 5-10 นาทีต่อวัน การหายใจลึกๆก่อนตัดสินใจ หรือการจดบันทึกความคิดของตัวเอง สิ่งเล็กๆ พวกนี้แหละ ที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น
10. ใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้คุณค่า ตามหาความหมาย ไม่ใช่แค่ใช้ชีวิต แต่เข้าใจชีวิต ในทุกๆวันเราตื่นมา อาบน้ำแต่งตัว ออกไปทำงาน กินข้าว แล้วก็นอน วนเวียนเป็นวงกลมซ้ำๆจนบางครั้งเราลืมถามตัวเองว่า วันนี้เราได้มีชีวิตจริง ๆ หรือยัง การมีสติไม่ได้หมายถึงการนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่คือการอยู่กับสิ่งตรงหน้าด้วยหัวใจ เช่น เวลากินข้าว เรารู้สึกถึงรสชาติจริง ๆ เวลาฟังเพลง เราสัมผัสทำนองจริง ๆ เวลาคุยกับใครสักคน เราฟังเขาจริง ๆ โดยไม่วุ่นวายกับมือถือ สิ่งเล็กๆ แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่า เรามีชีวิตไปเพื่ออะไร บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อสะสมเงินทอง บางคนวิ่งหาชื่อเสียง แต่สุดท้ายเมื่อถึงวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ สิ่งที่มีค่าอาจแค่เป็นความสุขเล็กๆ ที่เราเคยสร้างขึ้นระหว่างทาง ถ้าอยากให้ชาติหน้าเต็มไปด้วยความหมาย ชาตินี้เราต้องเริ่มถามตัวเองให้ลึกว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้จากข้างใน สุดท้ายแล้ว ถ้าเราอยากให้ชาติหน้าเป็นชาติที่ดีที่สุด สิ่งที่สำคัญคือ อย่าลืมมีความสุขในชาตินี้ หัวเราะให้บ่อยขึ้น กอดคนที่คุณรักให้แน่นขึ้น ใช้เวลากับสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง เพราะความสุขวันนี้จะเป็นพลังงานที่ส่งต่อไปถึงวันข้างหน้า ไม่ว่าชาติหน้าจะมีจริงหรือไม่ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ชาตินี้ของคุณมีคุณค่าอย่างแน่นอนครับ